สวัสดีค่ะ มาสวัสดีช่วงยามเย็นนะคะ ติ๊กพาทุกท่านมาชมกล้วยไม้เอื้องไอยเรศนะคะ ที่ได้มาเมื่อช่วงค่ำๆนะคะ นี่เป็นเอื้องไอยเรศ ที่ได้มา ลักษณะต้นก็ เริ่มแห้งแล้วก็เหี่ยวเฉาเลยนะคะ ติ๊กจะนำเอื้องไอยเรศนี้มา ตัดรากก่อนที่เราจะลงปลูกลงกระถางนะคะ การตัดรากกล้วยไม้รากอากาศ ก่อนที่จะลงปลูก เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ อันนี้เป็นกรรไกรที่ใช้ตัดรากนะคะ ไอยเรศก็จะเป็นที่ กล้วยไม้ที่เป็นต้นพันธุ์มีการผ่านการแทงช่อดอกแล้วค่ะ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเมล็ดของกล้วยไม้ไอยเรศนะคะ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ก็จะตัดทิ้งเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ต้นพยุงต้นของเขาให้ มีการเจริญเติบโตแตกรากใหม่นะคะ ก็รากแห้งๆอย่างนี้ก็จะตัดออก เดี๋ยวจะตัดออกให้ทุกท่านมาชมเลยค่ะ อันนี้ก็ตัดมา อย่างนี้ก็จะ แต่งออกตกตกแต่งตัดออกเพื่อที่จะให้รากเขางอกมาใหม่นะคะ ตัดออกอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ผ่านการแทงช่อดอกแล้ว ดู สภาพใบก็จะแห้งเลยค่ะ เพราะสภาพอากาศร้อนช่วงนี้ การขนส่งก็จะทำให้กล้วยไม้เฉาแห้งได้นะคะ อันนี้ก็ ตัดออกเลยค่ะ ส่วนรากอย่างนี้ก็จะตัดออกเลยนะคะ รากเขียว ใบ แห้งเฉานะคะ จะนำมาเลี้ยงใหม่ ตัดรากเพื่อที่จะเตรียมที่จะปลูกลงกระถางภาชนะปลูก การตัดรากก็ได้มาช่วงเย็นนะคะ ก็เลยพาทุกท่านมาเตรียมที่จะลงปลูก ตัดรากไว้ ในช่วงยามเย็นนะคะ เพราะว่าช่วงกลางวันนี้ ไม่ว่างนะคะ ก็เลย พาทุกท่านมาดูช่วงยามเย็นเลยนะคะ กล้วยไม้รากอากาศนี้เราตัดรากทิ้งเลยนะคะ การตัดรากนี้เพื่อที่จะให้รากใหม่ของเขาออกมานะคะ รากยังเขียวอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวจะตัดให้อันนี้เลยนะคะ ให้ติดกับโคน กับโคนลำต้นเขาเลยนะคะ นี้เลยค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลย สภาพต้นของเขานี้แห้งใบแห้งเลยนะคะ แล้วก็จะพักไว้ก่อนเพื่อที่จะให้เขามีใบที่ชุ่มชื่นนะคะ ไม่แห้งเหี่ยวอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวขยับกล้องมาใกล้ๆอีกค่ะ นี่ อันนี้ต้นใหญ่เลยนะคะ รากที่ตัดมา เราก็จะเล็มราก ในส่วนตรงนี้ออกก่อนค่ะ ไม้ป่าก็จะมี ลักษณะลำต้นที่ เหลืองนะคะ เนื่องจากเขาอาศัยอยู่ตามธรรมชาติก็จะมีสภาพต้นที่ ไม่ใบเขียวไม่อวบนะคะ เพราะว่าไม่มี การเลี้ยงอาศัยก็อยู่ตามธรรมชาติก็เลยเป็นในลักษณะนี้นะคะ รากที่แห้งอย่างนี้ ไม่สามารถ งอกรากได้นะคะ เราต้องตัดทิ้ง ตัดยังเขียวอยู่เลยค่ะ ราก อันนี้ ต้นไม่ใหญ่ค่ะ เอามาเลี้ยงใหม่ เราก็ได้ กล้วยไม้ที่ รอที่จะปลูกนะคะ เพื่อที่จะปลูกลงให้รากเขามีการงอกออกมาใหม่ อันนี้เป็นลำต้นของเขา ก็ได้ตัดรากออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็รอที่จะเลี้ยงแล้วก็ปลูกให้รากเขามีการเจริญเติบโตใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นปูนขาวนะคะ หลังจากที่เราตัดรากออกแล้วเราก็จะทาปูนขาว
โยเน่ กลับไปที่กิติพงศ์ ธีรพัฒน์ กิติพงศ์อีกครั้งครับ อิสระต่อบอลมาธีรพัฒน์กลับแกโดนด้วยนะครับทางฝั่งชลบุรี จากมงคล ให้ธีรพัฒน์เจอสี่ประตูเตะใส่ เตะไปสู้ของชลบุรีนะครับ ออกของธีรดลก็น่าจะเนี่ยครับ ตำแหน่งในทีมชาติรอบนี้ครับ เพราะเขาเจ็บไปนานนะครับ แต่ไม่รู้ว่า ไปซ้อมกับทีมชาตินี่ยังไง อยู่ฟอร์มในครึ่งหลังนี่ตัวดีที่ดีไม่รู้จะได้กลับลงมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวสำรองของบุรีรัมย์ก็มีชื่อของโซลันเตาติกนะครับ ศรียามาแป๊บนึงครับบอลที่ชานรงค์ทางซ้าย ชานรงค์ให้ที่ไล่ให้ขวาครับนฤบดินทร์บอลกลับมาที่บุคลีจากที่นี้ ยัดไปทางซ้ายหน่อยครับกิติพงศ์แต่ว่าโดนแย่ทิ้ง บอลมาติดที่วีรัมซูครับ เปิดกลางมาโอเด้งถึงก่อน อยู่โซลี่ไล่ที่แต่ก็ ไม่มีอะไรนะครับเฉลิมพงษ์เล่นต่อมาครับจากสิริ ธีรพัฒน์ เล่นกับทางจักรีครับ กิติพงศ์ คืนกลับมา จากสิริ พลาดแล้วมาแล้วครับโอกาสของบุรีรัมย์ อิตาลีให้ธนกฤษธนกฤษไหลต่อ
เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ